สวัสดีจ้า มาอีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายสิพามาเจียวไข่นะคะ เจียวไข่ใส่หัวไชโป๊นะคะ เอาไข่ลงไปแล้วค่ะพี่น้องแล้วก็คนๆอันหัวไชโป๊นี่เป็นหัวไชโป๊หวานเด้อค่ะเด้อ อันถ้าเป็นเข้มนี่จะบ่ค่อยแซ่บปานใดเนาะมันคืออันหลายรอบแท้สิเจียวไข่ใส่หัวไชโป๊ค่ะ นี่ยายบ่ได้ปรุงหยังเด้อค่ะนี่ยายเพียงแต่ว่าเอาไข่ใส่ลงไป ไข่ก็คือหน่อยแต่ค่ะเดี๋ยวยายจะเอาไข่มาตอกลงอีกเนาะค่ะเนาะ เอาไข่มาตอกใส่ละพี่น้อง เพราะว่าเมื่อกี้นี่สองฟองมันหน่อยเกินไปเนาะจ้ะนี่มันเพิ่มเป็นสามฟอง เจียวไข่ใส่หัวไชโป๊แล้วก็คนคนคนอย่าเพิ่งไล่ตาเด้อค่ะเด้อ คนคนคนแล้วก็คนคนคน นี่นะคะ เจียวไข่ ใส่หัวไชโป๊นะคะ เดี๋ยวตามมาเบิ่งค่ะกระทะตั้งกระทะไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ ตั้งกระทะไว้แล้วเขาใส่ไฟปานกลางแล้วค่ะเพราะว่าใส่ไฟแห้งบ่ได้มันจะไหม้นะคะ ใส่ไฟปานกลางเดี๋ยวยายก็สิเดี๋ยวให้มันเดือดนิดนึงกันค่ะ กระทะกำลังเดือด กำลังร้อน เดี๋ยวให้มันเดือดนิดนึงกันนะคะ เพราะว่าถ้า น้ำมันบ่ฮ้อนเนาะค่ะมันก็จะเฮ็ดให้ อมน้ำมันค่ะ เวลาเราเทไข่เทหยังลงไปนะจ๊ะ จังตามมาเบิ่งเด้อค่ะจ้ะหลังจากที่เราเทไข่เสร็จแล้วก็สิประมาณนี้เนาะค่ะให้น้ำมันให้เดือด แล้วยายก็ต้องสิทยอยกลับไป เพราะว่าเอาทยอยกลับว่าสั่นเดี๋ยวยายสิกลับไข่ค่ะ เพราะว่าเราจะบ่ให้มันไหม้นะคะถ้าไหม้มันจะบ่แซ่บค่ะ มันจะขมนะคะ ใส่ไฟอ่อนๆค่ะพี่น้องรีไฟค่ะรีไฟอ่อนๆปึ๊บๆไปเนาะค่ะ รีไฟอ่อนๆก่อน มันก็จะ เฮ็ดให้หอมเหลืองนะคะ นี่นะคะเจียวไข่ใส่หัวไชโป๊เดี๋ยวยายอั่น สิกลับให้เบิ่งนะคะ หลังจากที่เขากลับมาแล้วมันก็จะประมาณนี้ค่ะ เหลืองเป็นตาแซ่บบ่คะ นี่นะคะ กลับคืนมาแล้ว เดี๋ยวยายสิกลับอีกครั้งหนึ่งค่ะ จังมาเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง นี่แหละค่ะเป็นตาแซ่บบ่คะ ไข่เจียวหัวไชโป๊ดองนะคะ อันนี้คือเป็นรสชาติที่หวานค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ